สิได้มาอยู่นี่เฮ็ดอีหลนอยู่ดิ มา
ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ยกเสาเอกเสาโทแล้วขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ร่มเย็นร่มเย็นนะครับ
เป็นหูปไข้จังน้อยแล้วแต่ว่าก็สิไปหาหมอคือเก่า
เออ เออก็ไปหาหมอพุ่นละคนกับหมอมันแนวแนวถือกันเนาะ
แม่นมามามาแย่ก็มา
ก็สิได้กินข้าวกินน้ำ นะครับผม ป๊าด
ใช่ล่ะเขานี้เลยค่ะ
ครับพี่น้องพุด มีฮอดต้มไก่พุ่น
ได้
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ครับพี่น้อง มาเด้อพุ่น จะเปียกจะกินตากแดดจะขึ้นบ่มาพี่ ครับพี่น้องต้มไก่ก็มีครับ ลาบวัว
ของแท้เลยครับเนี่ย น้ำปุ่นนะครับน้ำ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ขออนุญาตนั่งทั้งที่ก่อน
ครับพี่น้องโอ้ยทอดลาบแดงๆครับ ขึ้นเลยพอขึ้นเลย
เอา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 ซอดไปกันเลย
จะเปียกมานั่งพี่นะ มานั่งพี่มันจังบ่แดด สินั่งนี่ อู้นี่โอ้ย
พอจิลงอยู่ครับหาหมูอยาก
ปาด
แกงไก่บ้านด้วยนั่น
จะเปียกอันแบ่งต้มไก่มาได้ดวงต้มไก่มาหรอบ่ เอาตักมาในถ้วยหนึง
แม่แม่ตังมาพี่จะจะเกิดได้ไหมใส่ที่แม่นี่แหละ
ปาดครับ
สองคนนี่แน่
นั่งเลยครับนั่งเลย
พี่มาพี่มานั่งอยู่สองคน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ไปสิสดต้มไก่
ยังไง แม่แล้วก็
ใจจะจะเอาข้าวปุ้น
นั่งของทั้งข้าง
ที่เหลือไปทางไหนไก่ข้าวปุ้นแล้ว ต้มไก่บ้านครับพี่น้อง
กินข้าวไม่กินข้าวซอย
โอ้ยสองคนตัวอยู่หันไหม
แซ่บขนาดเลย
มันมัก มันมักลาบงัว
นั่งหันนะ
กินม่วงก็ได้นะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ชวนขึ้นมาใส่นี่ก็ได้ห้ารถเที่ยว
แล้วแก่ไหมอยู่ครับ
เฮ็ดแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินแล้วกัน ข่อยกินข้าวปุ้นเนาะข่อย กินข้าวปุ้นเนาะข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ นั่นนั่นน่ะ
ไปมา
เอาดิ
มาพี่
ไปนี่ไป
ไปเนี่ย
ตัวน้ำ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ยเนี่ย
อย่าเพิ่นให้ย่านเด้
เนี่ย ไปทางนี้เอาไปทางนี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เพื่อครับ
มึงไม่ต้องเลยมามามา ออกไป
อย่ามาอีมาอี
ไปไป พุ่นพุ่นเอาไปทางผู้เฒ่าพุ่นเดี๋ยว
ดาดา ดา
อร่อย
มาเปิดมานั่นน่ะ เดี๋ยวมาขอนแก่นเนี่ย
ต้มไก่บ้านครับพี่น้อง
มันมีแก้ว แม่แม่แม่ยกแก้วแก้วแก้วมายังครับ
มันมีหรอนะ
ไปหวังมากินสิอิ่มแขกเขาเลยสิ
แค่
อิ่ม อิ่มหลายจนวิ่น
อิ่มหลายจนวิ่น เนี่ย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  มานี่มานี่ มาทางพี่ มามาแม่ มาทางพี่มานี่
จุ
มามา
อาจารย์เบิร์ดเนาะผมจุเนาะ
ช่วยจุ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพ่อ
ต้มไก่
มันมาอีกแล้ว เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีออกไป
มาพี่มาพี่
เด็กนะครับ
เดี๋ยว
บอกเลย
เดี๋ยว
เขาแก้วเนี่ย ไอ้บอก
ยายดูน้ำแข็งแก้วหนึงน้ำเปล่าขวดหนึง
ว่าคนเนี่ย
พี่น้องครับมากินข้าวกันครับ
เขา แซ่บนะครับ
บรรยากาศสบายๆนะครับ
เขากินข้าวแซ่บครับ
จานรักจะมากินบ่
อาจารย์มาท่านอิ่มอยู่ดิ
จานก็มากินจาน
เราตื่นเต้นแล้วจะได้ไปนอนโรงพยาบาลจะไปนอนโรงพยาบาลตื่นเต้น
ไปแก้
ยายดูตื่นเต้นจะได้ไปนอนโรงพยาบาล
เออ
โอ้ยพี่น้อง บอกเล่าให้แน่ บอกในเล่ากับว่าไป
อืม
พี่น้องพี่น้องทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลายบอกเล่าแน่บอกเล่าซอยแน่
เราหยานเรา
อยากให้เล่าไปอยู่อยากให้เล่าไปเขาน้ำเกียร์แต่ว่าเล่าเองว่าไป
เราหยาน เราหยานตามมาหลายโลก
ผู้ใดของเกียร์เนี่ย
อืม
ก
อดอะไรเงี้ยครับ กอดอะไร
ไก่แซ่บเลย
คือย่ำมือเศร้านะ ต้องย่ำมือแรก
ครับเดี๋ยวงานแบบเดียวนะครับนะครับแดดลมตกนะครับเนาะ
อันนี้เอาเนื้อไก่ให้กินไหมจ้างก็บ่กินนี่น่ะ
มีไหม
กินเนื้องัว หมาตัวนี้เสือ
เอาพี่น้องเอาของไว้จังไว้นี่
ต้มไก่แซ่บๆจัง
เนี่ยครับต้มไก่แซ่บครับ
ต้มไก่บ้านดอกอัน
ผู้ใด
ไก่พันดิต้ม
ผู้ใดต้มไก่เนี่ย แซ่บแซ่บยกโป้งให้เลย แซ่บอีหลีต้มไก่แซ่บอีหลี บ่แซ่บ บ่แซ่บก็เศร้ากินแล้ววะ
ต้มไก่บ้านนะครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ขอบ่ถนัดปานไหน
ไปบุญเห็นไปบุญ
ผมใส่ต้มไก่เดี๋ยวผม
ไก่บ้านสามสี่ตัว
มันเป็น แม่ มันเป็นมีหอดไก่ตีจานล็อกคุณบ่นี่
ฝันรถที่ได้กิน
มาอีกแล้ว ไปไป นี่ด้วย
โอ้ยขาดขาดอาจารย์ล็อกเขาบ่แซ่บเลยผมนี่ว่าถือมันยังกินน้ำกันจานล็อก
บ่กินเลย กินเนื้องัว เนื้อหมูก็บ่กิน
ไปบ้างพี่น้อง
ว่าจะขับไปเองขับขับไปเองได้บ่ คันว่าท่านก็บ่ผมกับบ่รู้จักนะผมได้กินแล้วหรอกผมก็เลยว่านั่น
นี่ เสือเสือ มาพี่มาพี่ มา
มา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  มามามาพี่พี่
พี่ครับเองนะ
เพื่อนเพื่อนเว้ย
ขึ้นมานั่งรถ ขึ้นมานั่งรถถาม ขึ้นมาผีมา
เอาทางทางขออยู่ความ
อันข่อยเอานั่นดอกข่อยบ่ดอกข่อยบ่ฟ้องข่อยบ่มัก
เนื้องัว มันมาคือเก่ามันมาคือเก่าอยู่นี่
ว่ากันจังซี่ดอกข่อย
บนหลวง
ฮะ บนลวงเจ้ ลวงว่าเป็นนี่ล่ะ
อืม
มันมันมันบ่มากันนั่นแม่บ่มักน้ำมันฟ้องๆแม่มักน้ำแบบ เนาะเฒ่า
เปิดให้แหน่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ฟ้านี่พอนี่พอนายกได้
อาจารย์ขึ้นมากินข้าวก่อนครับ
นี่พอพุทธคุณน่ะ
แฮงเมื่อยแฮงเมื่อยแล้วบ่กิน
แม่นครับต้องกินข้าวก่อนนี่อาจารย์
อยากให้ดีเด้อเปียกเหล่าขาวลงไปสักสองเปียก
อันเกลือรถเกี่ยวครับเนี่ยแต่ปีนี้บ่จ้างคน
แก แกพิษ
คันอาจารย์วางกินเหล้าผมดิ ย้อดาบดมเลยเดี๋ยวนี้
จ้างไว้ใส่บ่เนี่ย บ่ได้เป็นรักเอานี่บ่เนี่ย
อยู่กันมาแต่ว่าสิบกว่าปีบ่เห็นแล้วกินเหล้าเกีย
ข่อยบ่มีเขาได้น้ำท่วมหมด
น้ำยากระปุ่นก็แซ่บง่ายเนาะ
อืม
แซ่บกว่านี้
ไม่ได้ผีหลอกเลยไม่เมี่ยมบ่เจ้าไปไว้เมี่ยมสิ
ว่าแล้วก็เดี๋ยวสิให้ อีแม่เราฮอนห่อให้ไปฝากพวกอาจารย์เบิดอยู่
อืมบอกเนาะ
แม่น
ข้าวปุ้นเนาะ
ครับ
เนื้อก็เหลือหลาย
มาแม่มามามา
แม่นครับ
เล่ายางยังสิเท่าไหร่ ยามมา
ไปลวกจังหน่อยสิดีเนาะ มันหลายจานบ่
เอาพี่เล็กก็บอกพี่เบียร์ก็เอา
แม่ครัวแม่ครัว บ่บ่สิเอาลวกให้จังหน่อยนี่
นี่ใบ
มีมีนะครับมีข้างในหมดละ
เออลวกจิ้มเนาะคือสิแซ่บ
เอานี่ไปลวกให้จังหน่อยนี่นะ
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม
ไปเรียนกินข้าวเนี่ย